นี่แบบที่ถูกต้อง โอ้โหมันเบาอ่ะ
ไอ้ถูกไม่
มันดูไม่ถูกต้องมันเบาไป อย่างเงี้ยไม่ได้
ได้ไม่ได้พี่เชียร์ไม่ได้
อ่ะดูดูแบบถูกต้อง
อ่ะดูแบบที่ถูกต้องอ่ะให้คุณเชียร์คุณเชียร์แบบที่ถูกต้อง
เอาแบบเบาๆ แบบที่ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องไป
เอาแบบนี้นะโอ้ โอ้ โอ้หนักนะโอ้โห โอ้โหไม่ใช่ต้องต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่งบอลหรือให้อยู่กับตัวเอง
ต้อง ต้องหมอนส่งด้วยอ่ะอ่ะต้องต่อ
จะไม่ส่งแล้วอ่ะส่งด้วยส่งด้วย เดี๋ยวจะส่งอ่ะอีกส่ง
แล้วคนที่รับก็
อ่ะอันนี้ก็ถูกต้องนะ
พร้อมไหมครับ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาให้มาเป็นพิธีกร
พี่ ถ้าส่งขนาดนี้นะตีสี่ยังหมอนยังไม่ถึงคนที่สองเลยอ่ะ มันแบบใช้เวลาเยอะมากเลย
จริง
เราถ้าใครลีลาเด็ดเรามีของรางวัลพิเศษให้ไง
อ่ะ อ๋อ
เออเออ
อ๋อ ต้องลองลีลาด้วย
อย่างนี้นี่เอง
พร้อมนะคะ
อ่ะ
นี่เอง
พร้อมนะคะ
ส่งแล้ว สามสี่พร้อม
ไป
ลุยขออ๋อนี่ขอลีลาขอลีลานี่ ยาวไป
เอาลีลาเลยลีลาเลย
อ่าโอ้โหโอ้โห โอ้ยมีอารมณ์ นี่ขอได้ขออ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว อ้าว อ้าวขอลีลาลีลาเยอะๆอ้าว เอาดิโอ้
อย่ารีบส่ง
อย่ารีบส่งอย่ารีบส่ง อ่า เนี่ย อ่า โอ้โหโอ้โห เป็นไงลีลาเยอะนะแต่เรามีของรางวัล
ปลอบ
อ่ะของ
ปลอบ
ใจ
ที่ระลึกของที่ระลึก
ใจ เป็นแก้วจากโตโยต้าไทยเย็นของเราอ่า
นี่ ขนาดของปลอบใจนะเนี่ยขอบคุณนะ
ค่ะ
นี่ครับยินดีด้วย
คะ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
พี่ครับโชว์ลีลาที่คุณเชียร์ชอบหน่อย
พี่ทำให้คุณเชียร์หลงรักเลยนะ
คุณ
เออ
เออเออ
พี่ขอหนึ่งท่าเด็ดๆที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
เอาจากเอาดึงขึ้นมาก่อน
เป็นคนแรกที่ท่าเต้นกับหน้าเหมือนกัน
ยังไงคะ
ไร้อารมณ์
อย่าไปว่าพี่เขานะ
เอาเหรอ
พี่โชว์ให้ดูว่าเราไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะโชว์ อุ้ยจะต่อยอยู่นะ
อุ้ย
พี่ผมพูดเล่นครับขอโทษ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่ะลุย
music มา
พี่ครับคุณเชียร์เชียร์อยู่
ใส่อารมณ์สุดๆ
โอ้โห อ๋อ
เอลดีมากเอลดีมากเอลดีมาก
เอลวิว อ๋อ ไม่ยอมไม่ยอม
พี่ชอบค่ะคุณพี่
อย่ายอมเจ๊ เจ๊อ่ะ อ่ะอ๋อ วิว
เซ็กซี่
อ่า อ๋อ เนี่ย
คุณพี่
อ่าอ่ายาวพี่
แรงแรงแรงสุดๆแรงมากๆแรง
เร็ว เร็ว
แรง
อ่ะยาวๆอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกัน
เฮ้ เฮ้
เน่เน่เวียงเวียง
เฮ้เฮ้
โอ้ย พี่ครับ พี่เต้นเหมือนลำหน้านาคแถวบ้านเลยครับชอบจังเลยอ่ะ
ยืมตัวหน่อยนะ
เออยืมตัวลำหน้านาคหน่อย
พี่ชายกำลังจะบวชเดี๋ยวยืมตัวหน่อย
เออเออ
อ่าตกรอบไปคร
ค่
ค่ะขอบใจ
ับ
ะ
ค่ะ
โอ้เรื่องอะไรวะเนี่ย อ้าว นึกว่าอยู่คิวบาคิวบาคิวบาอ่า นี่อ๋ออ๋อ โอ้ นี่พอเด็ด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  นี่เอาหัว เดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
ลากดีนะ
มีมีนะเกิดให้ล่ะ
เออ
เออเออ
ลากดีนะ
เออ
เป็นไง
พี่พี่
เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ต่อยผมนะเคลียร์ก่อน
พี่พี่โกรธอะไรป่ะคะ คุณพี่โอเคใช่ไหมคะ
พี่พี่ พี่ทำหน้าเสียใจให้หนูดูหน่อย
น่าเสียใจ น่าดีใจดีใจ
ดีใจ ดีใจ
ดีใจดีใจ
ตกใจตกใจ
ตกใจ
ตกใจสุดๆโอ้โห
โอ้โห ผมเนี่ยตกใจพี่มากกว่าพูดเลยอ่า
ขอขอ
ด้วยความที่เป็นขวัญใจเราแจกไปในกระเป๋าโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ ให้คุณเชียร์มอบเลย โอ้พี่สุดยอดมาก
เดี๋ยวก่อนนะหนูต้องให้พี่ท่านี้ป่ะ
เออเออรับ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 เขาไปรับท่านั้นเอ
เออพี่เขาเอวดีนะ
อ เออเอลดีนะ
ช่วงล่างเอวดี
อะไรอ่ะ
อะไรคะ
อุ้ย อันนี้อันนี้ไม่อยู่ในสคริปต์นะแล้วแต่คุณเชียร์
ริวจะไม่ยุ่ง ริวจะไม่ยุ่ง
เอาอย่างนี้คุณพี่ คุณพี่ทำท่านั้นเข้ามาหอมแก้มได้ไหม
อ่ะมามาคุณพี่มาตั้งต้นตรงนี้
เออมาตั้งต้นตรงนี้อุ้ยคุณพี่พระเอกจะไม่เคยได้หอมเลยนะ
เออ
โอ้โห
พูดเลยว่าพระเอกอย่างมุมกล้อง
นั่นไง
เออเออเออ
เออ
stand-in ตลอด
อ่ะไหลไปแบบปลาไหลไม่แค่ท่าปลาไหลไม่แค่
ขอเพลงนะ
ขอ
ขอเพลงนะ
music
เพลง
พี่เขาหน่อยค่ะ
ขอ music หน่อยเอาพี่ไหลไปไหลไปเออ
เอาแบบพี่เลย
เอาไหลไป โอ้ โอ้โห พี่เชียร์ หน้า
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวก่อน แกก็แกก็ไปเงี้ยเหรอ
เออ
แกไม่ขอบคุณแม่เลยเหรอ
ไปเลยเหรอ
โอ้โห
คนเป็นคนที่ไม่มีเยื่อใยอ่ะ
แม่ ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันหมดอ่ะ
เออไอคนไร้อารมณ์อ่ะ
แล้วหายไปเลยอ่ะ
เออ
ไอคนไม่มีความรู้สึกไม่มีหัวใจอ่ะ
โอ้โห แล้วทำได้นะเย็ดเย็ดอย่างนี้นะ โอ้โห ฟินแล้วสิแกคืนนี้ฟินแล้วสิ
เออ
เอออ่ะอีกสามคน
นอนไม่หลับเลย
อ่ะ
สามท่านที่เหลือ
อ่ะ
ขอที่ร้านเด็ดๆเลยนะ อ่า โอ้โหโอ้โห อย่าไปอย่าไป เนี่ย
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
อย่ายอมโอ้โหเบาเบาเบาไปนะ อ่า อ่า โอ้โห ขอไม่ไปหน่อย โอ้โห โอ้โห อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เฮ้ย คุณแม่
พี่ตู่พี่ตู่เขาเลยเหรอ พี่ตู่เขาเลยเหรอ
เออขอขอตรวจกล้องวงจรปิดหน่อยครับ พี่เหมือนนางร้ายช่องเจ็ดเลย
โอ้ โอ้โห
เอาไปแกเอาไปนี่เลยอ่ะโอ้โห
หงายเลยอ่ะ
โอ้พี่เพื่อเพื่อหมอนพี่ต้องทำขนาดนี้ได้เหรอ
โอ้โห
โอ้ อ่ะไม่เป็นไรแล้วก็ที่สองแล้วก็
ไม่เป็นไร อ่ะ
รับกระเป๋าจากเราไปสวยมาก
กระเป๋าผ้าสวยมากๆค่ะ
ครับพี่
อันนี้คือนะคะ
อ่า
ค่ะ
ขอกอดขอกอดโอ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะอ่ะประชาสัมพันธ์นิดนึงน้องไนท์กับน้องนัทกลับไปที่รถด่วนคุณพ่อจะกลับบ้านแล้วน้องไนท์กับน้องนัทคุณพ่อจะกลับบ้านแล้วไปเจอที่รถนะคะ
น่ารัก อ่ะโอเคเดี๋ยวส่งต่อเลยฮะ
ไหนอยู่นี่กระโหลกใช่ไหมอ่ะไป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 หาคุณแม่กัน
อ่า อ่ะ เฮ้ยยาวไป เฮ้ยยาวไป
เฮ้ย อ่ะอยากอยากรับ
เอาไป แหมไม่ครับ อ่า อ่า เอาไปกลับที่ลีลาแค่ละกันอ่า โอ้โห อ่า อ่า โอ้โหโอ้โห
โอ้ยนี่ยักษ์เขายักษ์อย่างนี้เลย
อ่า
เออ
อะไรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่รับอ่ะรับเร็ว
ไม่รับ
ต้องรับต้องรับ
นี่เป็นความฉลาดมากเลยนะไม่ใช่การปล่อยเลยจ้ะ
อะไร
มา
เอาเลย
ขอที่เป็นงานส่วนตัวหน่อยเร็ว
ไม่ยอมลูกอย่ายอม
เฮ้ย
เออ โอ้โห แก้ขารุนแรงโอ้โห
เล่นใหญ่มากโอ้โห
โอ้โห ยาว โอ้โห แรงอีก ยาวไป เออโอ้โห โอ้โห ใจลำบาก
โอ้ช่วงล่างเนี่ย
โอ้โหแรงอีกแรงอีกโอ้โหแรง แรง โอ้ อ่า โอ้โห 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 เนี่ย โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
ฟินว่ะ โทษนะพี่เต้นหรือผสมพันธุ์ปลากระเบน
เดี๋ยวนะ
โทษนะ
ถามหน่อยแกเอาอะไรมาเซ็กซี่เนี่ย หน้าตาแกเซ็กซี่ตรงไหนเนี่ย
ให้ตายเถอะ
อ่ะให้โหวตให้โหวตดีกว่าท่านผู้ชมโหวตอ่ะ
เออ
อ่ะ
โอ้
อันนี้เบอร์หนึ่งนะเดี๋ยวขอเสียงให้เบอร์หนึ่งเลยค่ะ
อ่า